สวัสดีครับคุณครู Good morning teacher. I'm fine, thank you, and you?
ค่ะอ่านั่งลงสวัสดีค่ะ
Thank you, teacher.
อ่าเพลงเงาะหรือแงะของเราทำไงเงาะ
หรือแงะอร่อยจริงแม่เรียนแม่ลืมเงาะ
อร่อยจริงแม่เรียกแงะหรือเงาะ เอ้าเงาะหรือแงะอร่อยจริงแม่เรียกแม่หรือเงาะ
เงาะหรือแงะอร่อยจริงแม่เรียนแม่ลืมเงาะกงกงรถน้ำจะด้วยกงกงรถน้ำจะด้วยแม่คนสวยเรียนเงาะหรือแงะ
กงกงรถน้ำจะด้วยเอาแม่คนสวยเงาะหรือแงะ
เงาะหรือ
อ่า อ่าถูกหรือเปล่ามาดูกันอ่ะโอมตอบว่าจานดาวเทียมอ่า
เขาก็คิดแบบนี้
ตอบ
อ่าเก่งมากเออตบมือให้โอมหน่อยสุดยอด
จานดาวเทียม
เพราะว่าเขาเอาอะไรเขากากบาทคำว่าอะไรคะ
ตา
อ่าดังนั้นออกเสียงพร้อมกัน
จานดาวเทีย
อ่าน้องออกเสียงว่า
ม จานดาวเทีย
อ่าจานดาวเทียมอ่าโอเคอ่าไปครับอ่าดังนั้นนักเรียนมาดูนะคะอ่าตบมือตัวเองหน่อยโอ้โหเรายังมีลุ้นอีกนะคะ
ม
เรายังมีลุ้นของรางวัลอยู่อีกนะคะอ่าอย่าเพิ่งท้อใจ
สองต่อหนึ่ง
อันนี้ครูแค่เกริ่นคำให้ดูอ่ะคุณสิงห์ดูอ่ะทีนี้คุณครูจะให้อ่านคำบนที่คุณครูเขียนที่พวกเราตอบคำถามเมื่อกี้ใช่ไหมคะอ่ะมาดูกันมีคำว่าอะไรบ้างอ่ะคำที่หนึ่งอ่านว่า
สองต่อหนึ่ง หมอดู
อ่านว่าอะไรคะหมอดู
หมอ ดูหมอฉลาด
อ่ะสอง อ่าโจรสลัดสามทหารเรือ
หมอเรือ การไฟ
การช้าง กระทะทองแด
ทองแดง
งอะไรอีกคะ
พัฒ
ตา
ตา
ดังนั้นพวกเรารู้สังเกตไหมคะว่าคำพวกนี้มันคือคำอะไรคำอะไรคะ
คำนาม
อ่ามีเพื่อนตอบว่าคำนาม ใช่ค่ะ
คำนา
ดังนั้นวันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง
คำนาม
คำนา ม โอเค พร้อมแล้วให้พวกเราเอาหนังสือขึ้นมาประกอบกันนะคะ มีคุณหมอ
ตำรวจ
มีหมอดู ใช่ไหมคะ
ตำรวจ
อ่าซึ่งคำเหล่านั้นนะคะ มันหมายถึงคำอะไรคะ
คำ
คำนามอ่าคุณครูก็เลยจะมาให้ความรู้นะคะอ่าให้พวกเรานำหนังสือภาษาพาทีนะคะ
นา ม
หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง
เอาไปไปไป
อ่าขึ้นมาดูประกอบนะคะกับอ่า point นะคะ PowerPoint ความรู้เรื่องคำนามที่คุณครูได้นำมา อธิบายเพิ่มเติมให้พวกเราดูตัวอย่างคำศัพท์ที่มากขึ้นนะคะอ่าเรามาดูเลยนะคะอ่ะมาดูความหมายแรกนะคะนักเรียนนะคะ ความหมายอ่ะเรามาดูความหมายของคำนามกันก่อนว่าคืออะไรคำนามก็คืออะไรคะอ่ะอ่านพร้อมกันลูกคนนี้ก็ได้
คำ
อ่ะคำที่ใช้
ใช้
เรียกชื่อคน
เรียก คน
สัตว์
สัตว์
สิ่งของแล้วก็สถานที่
สิ่งของ สถานที่
อ่ะคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ เช่น คุณครูเป็นคนไหมคะลูก
เป็นค่ะ
เป็นหนูเป็นเด็กนักเรียนหนูเป็นคนไหมคะเป็นหรือแม้กระทั่งอาชีพต่างๆ
เป็นค่ะ
ใช่ไหมคะ เช่น คุณหมอ
หมอ
พยาบาลใครอีก
พยาบาล แท็ก ซี่
อ่ะคนขับรถใช่ไหมคะนักดับเพลิ
เพลิง
งอ่ะที่ตัวอย่างที่เราได้เรียนไปนะคะอ่ะเรามาดูหมวดหมู่แรกนะคะหมวดหมู่คนอ่ะทีนี้คุณครูจะให้พวกเราช่วยกันยกตัวอย่างอะไรคะคำนาม
ตำรวจ ทหาร คำนาม
อันนี้จะเป็นคำนามที่คุณครูเตรียมมาเพิ่มเติมจากในหนังสือของเราใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าจะมีอยู่ในเนื้อหานะคะในบทเรียนคือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบสองให้เราดูประกอบกันนะลูกอ่ะทีนี้เรามาดูหมวดคำนามที่ใช้เรียกชื่อคน
ครับ
เรียกชื่อคนนักเรียนสงสัยว่าเอ้าอาจจะเป็นแค่คนเหรอคะครูอ่าแล้วพวกอาชีพต่างๆคนที่ประกอบอาชีพต่างๆเขาก็ต้องเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นคนก่อนใช่ไหมลูกอ่าเช่นคุณหมอเป็นคนไหม
ชีวิต ใช่ครับ เป็นครับ
คุณครูเป็นคนไหมคะ
เป็นครับ
อ่าพวกเราเป็นเด็กๆเราเป็นคนไหมคะเป็นมานะคะในกิจกรรมที่หนึ่งของเรานะคะมีชื่อกิจกรรมว่า
เป็นครับ
อะไรคะตามล่า
ดำล่า
หาคำนามอ่าใบ้คำนามนะคะและจัดหมวดหมู่ให้ถูกต้อง
หา คำนาม ครับ ครับ
อ่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนะคะสมาชิกของเรามีกี่คนคะลูกเจ็ดคน
เจ็ดคนครับ
แต่ว่าเราจะแบ่งทีมเป็นสองทีมก็คือสองกลุ่มนะคะอาจจะไม่เท่ากันเพราะว่ามันเป็นจำนวนเลขคี่ใช่ไหมคะมันไม่ลงตัว
สอง ทีม เลขที่กับเลขตรง
แต่ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าในแต่ละกลุ่มของเราไม่ได้เน้นจำนวนสมาชิกเราเน้นเวลานะคะอ่ะโดยเกมที่หนึ่งของคุณครูนะคะจะให้เวลาของพวกเรากลุ่มละสองนาทีนะคะสองนาที นาทีแรกนะคะจะเป็นการใบ้อะไรคะ
ใบคำนาม
ใบ้คำนามที่อยู่ในบัตรคำนะคะคนที่ได้พูดคำนามออกไปจะมองไม่เห็นคำใบ้ ส่วนคนที่อะไรคะ เห็นคำศัพท์จะเป็นคนใบ้ให้เพื่อนต่อนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูอ่ะแต่ก่อนอันแรกเราจะแบ่งทีมก่อนนะคะซึ่งทีมของเราจะแบ่งเป็นทีม
เห็นคำศัพท์ ครับ คู่
แยกตามจำนวนเลขคู่และเลขคี่
เลขที่
อ่ะเริ่มแล้วเข้าที่เลยค่ะ
ครับ
นะคะแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเกมใช่ไหมคะอ่ะคุณครูจะส่งตัวแทนกลุ่มนะคะออกมาเป่ายิงฉุบกันก่อน อ่าอันนี้สิอันนี้สิเอ้า ชุบ อ้า
<laughs>
วมาค่ะกลุ่มนะคะกลุ่มอะไรคะกลุ่มรักแท้จะได้เป็นฝ่ายเริ่มใบ้ก่อนเอามาค่ะ
โอ้
สมาชิกเอาสมาชิกหลับ อ่ะนะคะดังนั้นหนูนายฟังกติกานะคะ
ตรง
อ่ะหนูจะเป็นคนเริ่มใบ้ก่อนใช่ไหมคะ
ว่าจะทำ
กติกานะคะมีอยู่ว่า
หนูไม่ใส่อะไรทีวี
นะคะ เพื่อนๆโอมครับนะคะเพื่อนๆที่อยู่ในแถวของเรานะคะจะเป็นคนใบ้หนูจะใบ้อะไรก็ได้แต่ห้ามออกเสียงอะไรคะคำศัพท์ที่อยู่ในมือแต่ละบัตรใช่ไหมคะจะใบ้ท่าทางหรือจะส่งเสียงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คำนี้ไม่งั้นจะโดนฟาวดังนั้นเริ่มเลยนะคะมีเวลากลุ่มละ หนึ่งนาทีหรือหกสิบวินาทีในการใบ้โอเค
หนึ่งนาที หนึ่งสองเริ่ม
อ่าเริ่ม
จับเวลาแล้ว เสื้อ
ไป
ฟุตบอล
อ้าวไป อะไรคะ คะ
เก้าอี้
เอาไปสิบสามวิแล้ว
ดับเพลิง
เอาอ่ะอ่ะได้นะดับเพลิงไป เอาสถานที่อะไร
รักษา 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 โรงพยาบาล
อ่าไปเอายี่สิบห้าวิ
นก
ไปเก่งมากเก่งมาก
จับโจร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 
จับโจร
ไปทันอ่าครูสลับกันอยู่นะคะ
ทีมไปหาหมอทีมไปหาหมอหาหมอโรงพยาบาล
สี่สิบวิแล้ว ไป
รถ
รถอะไร
รถยนต์
อ่าห้า
จิ๊บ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 ลิงจิ๊บจิ๊บ
เอาโอ้ห้าสิบเจ็ดวิ
เร็ว อยู่นี่ที่เราอยู่เนี่ยทุกคนที่เราเนี่ย
หมดเวลาก่อนแล้วค่ะเลยแล้วค่ะหนึ่งนาทีสองวิแล้วโอเคดังนั้นกลุ่มนี้ได้ไปเท่าไหร่คะเก้าคำเก้าคะแนนอ่ะดังนั้นถือไว้
โอ้
รักแท้เก้านะคะรักแท้เก้าโอเคเมื่อกี้เราได้ไปเก้าคำเก้าคะแนนทีนี้นะคะคุณครูจะให้มาแยกว่าคำนามที่พวกเราได้บอกไปเราจะได้จำแม่นยำยิ่งขึ้นใช่ไหมคะว่าคำนามจะแบ่งเป็นอะไรคะคนคำที่ใช้เรียกแทนคนชื่อสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่อย่าพึ่งนะคะรอกิ่งและจับเวลาไป
ไอ้ที่เก้าไหน ใช่ใช่
อ้าวมีเวลาหนึ่งนาทีในการแยกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆดูกติกาด้วยนะคะดูเวลาด้วยอ่าช่วยกันช่วยกันช่วยกันอ่าฝากนะคะฝาก
ไม่ใช่ สิ่งของ
อ่าได้ไหมแยกนะคะแยกนะคะอ่าเป็นคำนามหมดเลยเป็นคำนามหมดเลยที่เราเรียนกันอ่าเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของอะไรเอ่ยมั่นใจไหมคะมั่นใจกดกิ่งค่ะมั่นใจกดกิ่งโอเคทำเวลาได้ดีมากนะคะยี่สิบห้าวิทีนี้เรามาทวนถูกไหมอ่าตำรวจ
มั่นใจ วิ่งวิ่งเราไปหาหมอโรงพยาบาล
ครูจะสับอย่าหวังว่าจะได้เห็นเอาสามสิบเจ็ดวิ
นี่ไม่ต้องนกวิ่งที่เรานี่โรงเรียน
อ่า
นักดับเพลิงบอล
ไม่ถูกอีกหนึ่งคำอะไร
ฟุตบอล
อ่าสิบสองวิสุดท้าย
เร็วจับโจรตำรวจเออเสื้อผ้าหมดเวลา
หมดเวลาโอ้โหสูสีกันมาก
ตาต่อ
เท่าไหร่คะอ่ะเช็คเช็คเช็คอ่ะหนึ่งลิงสอง
สองเสื้อผ้า
เสื้อผ้า อ่ะสามตำรวจ
สามตำรวจสี่ฟุตบอล
สี่ฟุตบอ ลห้า
ห้า
นักดับเพลิงหก
หก
ร รงเรียนอ่ะเจ็ดนกแปดโรงพยาบาล
เก้าเก้า
เก้า ตบมือเพื่อนหน่อย
เท่ากัน
เราต้องจับเวลาก่อน ไป
ไปเอ้ยเออถูกแล้ว
ดูหัวข้อด้วยนะลูก
อะไรเนี่ย
อ้าวรถถังรถถัง อ้าว <laughs> ตอนนี้รถถังจะกลายเป็นโดนรถเบียดแล้ว
ไป
เวลามันเหลือเยอะอยู่
ลุกลุกลุก
อ้าวอูทำเวลาดีมาก มั่นใจไหมมั่นใจครับมั่นใจเอามาดู
มั่นใจครับ
อะไรคะ คน
คน
ตำรวจอ่ะออกเสียง
ตำรวจ
นะ
นะ
ดับเพลิงอาสัตว์ถูกไหม
ดับเพลิง สี่
ลิง
ลิง
นก
นกฟุตบอลเก้าอี้ เสื้อ โรงพยาบาลโรงเรียน
อ่าเก้าคำเก้าคะแนนเท่ากันเลยโอ้โห
แปดต่อสิบแปดเฮ้ยเฮ้ยเท่ากันเลยทำไมเป็นสิบแปด
สิบแปดต่อสิบแปดอ่ะดังนั้นนะคะ
ปีนกันไม่ลงเลย
เรามีทบทวนอีกกิจกรรมกลุ่มที่สอง
ครูครับติดอีกไหมครับ
นะครับไม่ครับ โอเค อ่ะดังนั้นเริ่มเลยเดี๋ยวไปกิจกรรมอีกที่สองนะคะ กิจกรรมกลุ่มนะคะในที่สองอ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้บอกเลยทำอะไร นะคะ เกมนี้นะคะจะเป็นการหาเดินทางหาคนที่ไม่เข้าพวกนะคะ จากแต่ละข้อจะมีคำอยู่สามคำให้พวกเรา บอกว่าคำไหนที่ไม่ใช่คำนามนะคะ แต่ละข้อนะคะจะมีอยู่สามตัวเลือก ตัวเลือกที่หนึ่ง สอง สาม ให้พวกเราเอ่ยคำศัพท์คำนั้นด้วยคำที่ไม่ใช่คำนามนะคะอ่าอันนี้จะไม่ให้ออกมาเล่นเทกลุ่มจะตอบสดเลย คนที่รู้คำตอบ ยกมือนะคะ ไม่จำเป็น อันนี้จะแต่ว่าในไลน์กลุ่มเราจะช่วยกัน โอเคไหมคะ โอเค พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
อ่าพร้อมแล้วปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งโอเคเอามือจับหู เริ่มเลย ครูกดกระดิ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กดอ่ะสิงกลุ่มสิงต้องตอบนะไม่งั้นกลุ่มนี้ได้ตอบ สิบวิกลุ่มนี้จะได้ตอบเลย ต้องตอบแล้วค่ะอ่ะ
ผมรู้ครับ
เอาเลยคะ กระโดดกระต่ายหรือผาแต้มคำไหนไม่ใช่คำนาม อะไรคะ
กระโดดครับ
กระโดดมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
อ่าดูเริ่มแล้วหรือเปล่า อะไรเอ่ย กระโดดกระต่ายผาแต้ม
เออ
กระต่ายเป็นสัตว์
เปลี่ยนอยาก
ผาแต้มเป็นแหล่งท่องเที่ยว เอามาแล้วแต้มหนึ่งเบาๆเบาๆแต้มหนึ่ง <laughs> รถถังรถถังไม่ยอม
ไม่ใช่นะครับอันนั้น
เรียนสนุกไหมคะ อ่ะเมื่อกี้นะคะเราก็ได้ทำอะไรไปแล้วคะ มีทั้งกิจกรรมกลุ่มแล้วก็กิจกรรมอะไรคะเดี่ยวทำใบงานประกอบประกอบอะไรคะน้องเป็ดไปแล้วนะคะ ทีนี้ปุ๊บนะคะครูก็จะมานะคะสรุปสิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เรียนรู้ทั้งอะไรคะเป็นกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนใช่ไหมคะเป็นกิจกรรมกลุ่มแล้วก็ทำใบงานทบทวนเป็นรายบุคคลของเรา ทีนี้นะคะ วันนี้สรุปเราเรียนเรื่องอะไรคะเราเรียนเรื่องอะไรคะ
คำนาม
คำนามนะคะ ดังนั้นคำนามที่พวกเราได้เรียนรู้นะคะ ก็จะหมายถึงอะไรลูกคำที่ใช้เรียกแทนอะไรคะคนอ่าคน
คนสัตว์สิ่งของสถาน
อ่าคนสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่
สถานที่
ใช่ไหมโต๊ะใช่ไหมคะกระเป๋ารอบตัวเราอะไรคะเสื้อที่เราเราได้เล่นเกมแม้กระทั่งอะไรคะจานดาวเทียมคอมพิวเตอ
เออ
ร์นะคะ และสิ่งสุดท้ายคืออะไรคะสถานที่อ่าบางทีเรายังไม่คุ้นใช่ไหมบางทีเราจำได้เฮ้ยเวลาไปทำข้อสอบเฮ้ยฉันจำได้แค่อะไรคะคำที่ใช้เรียกชื่อคนเป็นเพื่อนฉันใช่ไหมคะชื่อดาราคุณครูอาชีพต่างๆและยังมีอะไรอีกสถานที่ที่พวกเราไม่รู้ว่าเฮ้ยโรงเรียนใช่หรอใช่ไหมคะโรงเรียนใช่คำนามใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่านอกจากที่เราคุ้นเคยเราใกล้ตัวเราจะมีโรงเรียนมีบ้านมีโรงพยาบาลมีสถานีตำรวจมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ธนาคาร
ธนาคารนะเก่งมากค่ายทหารอะไรอีกคะสถานที่ที่ไหนคะ
โรงเรียน
โรงเรียนโรงพยาบาลอะไรขายของในหมู่บ้าน
ร้านค้า
ร้านค้า
ร้านสะดวกซื้อ
อ่า ดังนั้นวันนี้พวกเราได้รับความรู้แน่นไหมคะแน่นนะคะอ่ากิจกรรมกลุ่มนะคะได้เท่าไหร่สิบเก้าต่อสิบเก้าเท่ากันตบมือหน่อยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมอบของรางวัลเท่าเท่ากันเสมอเสมอตัดเชือกเลยดังนั้นวันนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณมากนะคะที่พวกเราได้ตั้งใจเรียนในรายวิชาภาษาไทยอ่าแล้วเจอกันคาบหน้าค่ะอ่าพวกเราบ๊ายบายกล้องเลยเลย
บายบาย